ให้สองตัวเท่านี้บ่ปู
เก้าหาโตเด้องวดนี่
ท่านผู้ชมวันนี้ก็พามาดูร่างทรงแม่ทิพย์นะคะ ที่ศาลปู่องค์ดำนาคราชนะคะ โค้งสุดท้ายนี้นะคะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอินดี้พารวยด้วยนะคะ
ระเทสคาเมตโล เน เกหาวัตุมหิเขเตภมมาจยันตุเทวาสมัสสะเน ยักขคันทัพนาคาติทันตาทันติเกยังมุริวาจนัง สาธโวเมสุนันตุ
อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมมาเด้อปูเด้อ ขอสามตัวตรงๆเด้อปู งวดนี่ อืมยังไงเนาะ
เป็นยังไงเนาะปู
โตเด้องวดนี่
ปูมาแล้วท่านผู้ชม
ตอนแรกไม่
สังเกตดีๆท่านผู้ชม
โอ้
เอาเนาะ
ยังจะง่วงนอนคักแท้ ปู
ปูว่ายน้ำเหรอคะปู
เป็นยังไงเนาะปู
ถามไทยปูดู
เป็นจะได้นอปูนอ
มันคือง่วงนอนแต่ล่ะ
ขอสามตัวด้วยปูเด้อ
มีโชคมีลาภให้ลูกให้หลานบ่เนาะ
ได้เลขได้เบอร์วะเนาะแนวทางปูเอ้ย
กินกาแฟ กาแฟจากแก้ววะ
ดูเปิดมือปูนะ
ยังบ่บอก
ยังบ่บอก
ตอนนี้กำลังไล่ลำอยู่เนาะ
กำลังได้รำหรือกำลังว่ายน้ำ
สองตัวอะไรนั่นเลย
อืม อิหยังเนี่ยเนาะนี่เบิ่งเด้อ
อย่างเนาะปู
โอ้นี่บอกเลยนี่ค่ะ
เออ
เก้าบ่
ตัวใดปู
เก้าหรือแปดจ้ะ
เก้า
นั่นอย่างน้อยบัด
อิหยังนี่
เก้ากันได้
เก้าบ่ปู
หาตัวสี่
หากับปีกับเก่า
เก้า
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 งวดงวดเป็น
เก้านะครับ
เก้าอะไรเนาะ
ตัวไหนฮะ งวดที่แล้ว
เก้า
คลิปแรกจำไม่ได้
เก้าบ่ปู
คลิปแรกเขาให้เจ็ดสอง
เจ็ดสองห้า
โค้งสุดท้าย
อืม
ห้า
เก้า
เก้า
ห้า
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 เก้าห้าบ่ปู
เก้าห้าแล้วนะ
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้าเอาชัดๆเด้อชัดๆซ่าๆซ่าๆปั๊บ
ซา ซาซาปูซาซาปูซาซาปู
ซ่าๆนะครับ
ขึ้นก้อน
ปู
ห้า
ห้าา
ลำแล้วครับผม
อีหยังเนาะ
ดีใจลำแล้ว
เก้า
เก้า
ยัง
เป็น
ห้า
ห้า
เก้า
เก้าห้า
เก้าห้า
แม่นบ่
บ่แม่นบ่ไม่ใช่มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
เก้า
เก้า
เก้าบอกปู
เก้า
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 เก้าอะไร
เก้าเนี่ยเนาะอันนี้เนาะ
ห้า
ห้าบ่
ตัวเท่านี้บ่ปู
สอง
ให้สองตัวเท่านี้บ่
ยังนำอยู่
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หรือหรือสอง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองหรือเก้าห้าหนึ่งอ่ะ
เก้าห้าสอง
แม่นบ่ปู
ล่างบ่ล่างบ่
เก้าห้าสองแม่นบ่ครับ
สองค่ะ
สอง
สองบ่ปู
เก้าห้าสอง
บอกแน่
บอกแน่อหย่างน้อยเนาะ
เดาใจกันนี่
ปูปูจะไม่พูดนะคะ
คือปริศนาครับเนาะ
ปริศนาปูจะให้เป็นปริศนานะคะ
เนาะ
หนึ่งหนึ่งบ่
สิบเอ็ดบ่
สอง
สอง
หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง
เก้า ห้าสอง
เก้าหาสองแม่นบ่ปู
พิมพ์บอกหน่อย
เป็นสองยกมือสองคุณน้องนิ้ว
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
ถ้าแม่นตอบรับในปูเก้าหาสองบ่
ถ้าแม่นพยักหน้าให้แน่เก้า
เก้า
เก้า
ห้า
สอง
สอง
สองเนาะ
สองครับ
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองแม่นบ่ครับ
ครับผม
เก้าห้าสองเนาะ
ไม่เพี้ยนแน่นอน
เปลี่ยน
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
จากเจ็ดเป็นเก้า
ใช่ไหม
โค้งสุดท้าย
เจ็ดห้าสอง
ถ้าแม่นเก้าหาสองพยักหน้าเนี่ยปูตอดเง่าแน่ตอดเง่านะครับ
เยี่ยม
โป้ยกโป้ยกโป้แสดงว่าแม่นเก้าหาสอง
ยกโป้
เยี่ยมเยี่ยม
เก้าหาสอง
ห้าสองนะครับ
ขอสองตัวเนี่ยปู
ได้บ่ปูได้บ่ค่ะ
ได้ไหมครับสองตัวได้ไหมเนาะ
สองตัวครับสองตัว
สองตัวเนี่ยปู
ล่าง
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 จบแล้วครับ
ล่างหรือหยุด
พอพอ
ห้า
ห้า
ล่างห้า
ล่าง
ห้า
ห้า
หาอย่างนอปู
ไม่ให้บ่
ห้าห้าอะไรเนาะปูเนาะสองตัวนะคะ
สองตัวเนี่ยปู
ท่านผู้ชมเนาะ
สองตัวนะคะ
หาศูนย์บ่ครับ
อืมเมื่อวันนี้กำมือวันนี้
สามที่
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
อย่าเพิ่งโทรนะครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
หาอะไรนะคะ
แม่นบ่ปูถ้าแม่นห้าศูนย์นี่ยกโป้ขึ้นอีกเบิ่งน่ะ
บ่แมน
จะเอาให้ได้
อืม
ห้าห้ายังเนาะปู่สูงสูงเลยค่ะ
โอ้ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ห้า
ห้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมห้าศูนย์
หาศูนย์แม่นบ่ปู
ศูนย์ห้าศูนย์
ถ้าแม่นยกโป้เบิ้ง
ยกแล้ว
ยกแล้วบ่เออ
ยกแล้วแม่นแล้ว
สามตัวอีกยังก็
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองสองตัวห้าศูนย์นะครับ
ห้า
ศูนย์
ห้า ยกโป้ห้าห้า
ห้าห้าโอ้นึกว่าห้าศูนย์
ห้าห้าเนาะ แม่นบ่ปู
อีหยังเนาะนี่
อืม
โป้กับแปดเลย
หก
หืมโอ้ยสมาปริศนาแต่เนาะ
ปริศนาแน่ปูเนาะ
ลูกน้ำลาน
ได้นี่ เอาแน่ปูมันแป้บ่ออกได้นี่
ลูกหลานมันปึก
ลูกหลานมันปึกห้า
ตัวใดอีก
โป้ง
ห้าหนึ่งบ่
หาหนึ่งบ่
ห้าหกแต่
ห้าหกคุณเลยมั้ง
ล่าง
ล่างห้าหนึ่งล่าง
ห้าหนึ่งเนาะปูเนาะ
ห้าหนึ่งล่างบ่แมน
ห้า
ย้ำอีกแล้วมันเอาย้ำ
หนึ่งห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหกล่างถูกใจแล้วเอาละห้าหก
อ่า
เอาหาหกกับหาหกหาหกบ่ปู
แมนบ่ปูถ้าแมนยกปูให้แน่
ห้า
มามาอีกรอบ
เอาอีกแล้ว
หก
นี่แหละอีหยัง
นี่แหละหกบ่นี่หกคือเก้า
หก
ปู
ห้าหกห้าหนึ่ง
ศูนย์
ห้าหกเอ้า
ปู
อ้าวห้าหกครับห้าหกห้าหกเนาะ
ห้าหกล่าง
หาหกบ่
อย่างเนาะบัดนี้
แม่นบ่ปู
ย้ำหลายรอบ
ย่ำห้าหก
บ่เข้าใจครับปู
ต้องเปลี่ยนครับ
ปูอีกแปดบ่
เอานิ้วใหม่ค่ะ
มนุษย์นี่เนาะมนุษย์ที่ว่า
มนุษย์โง่หลายอย่า
คือโง่แต่นอคือปึกแต่นอปูเนาะนี่เนาะ
คัน เป็นหกก็ยกหกนิ้วให้แน่ปูเบาที่เราปึกได้นี่เบาที่เราปึก
อือ
โอ้
ดึงออก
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 เป็นศูนย์บ่ปูขันศูนย์ล่ำให้เบิ่งแน่ขันศูนย์
คันหนึ่งล้ำให้เบิง
เป็นหนึ่งบ่ปู
คันหก
เขียนให้ได้บ่
ห้า
ตัวไหนเนาะ
ห้าหยังเนาะปูเนาะ
เครียดแล้วเด้อบัดนี้ปูเครียดแล้วหาเอาหา
หนึ่งหาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่งหาหนึ่ง
ชัดเจนห้าหนึ่ง
ชัดเจน
ห้าหนึ่งครับ
แม่นหนึ่งยกโป้นะปู
หาหนึ่งหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ชัดเจนแล้ว
หนึ่ง
หาหนึ่งเนาะปูเนาะจะบะเชงแล้วเนาะ
จะบาเชงแล้ว
อ่าโอเคจะบะเชงแล้ว
โอเค
โอเคครับผม
หาหนึ่งครับ
เอา
สามตัวอย่างนี้
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองกับห้าหนึ่ง
เก้าห้าสองกับห้าหนึ่งเนาะปูเนาะ
สาธุ
สาธุจะบะเชงโอเคแล้วปูโอเคแล้วครับ
ใส่ภาษาโอเค
เก้าห้าสองกับห้าหนึ่ง
มาเบิ่งเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆประเทศนี้เบิ่งดี
โค้งสุดท้ายนะครับ
โค้งสุดท้ายนะคะ
นี่ดีเพดีเพ
ๆเก้า
สอง
สอง
เก้าห้า
เก้าห้าสอง
บนนะครับ
บน
เด้อ
เก้าห้าสองบนแล้วก็หาหนึ่งลาง
สาธุสาธุ
นะชัดเจนแล้วเนาะ
หนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ล่าง
ห้าหนึ่งล่าง
หาล่าง สาธุ
ขอบคุณปูหลายๆเด้อ
เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โค้งสุดท้ายนะคะ
นะครับผม
จะบะเชงแล้วครับผม
สำหรับ แม่ทิพย์ทรงปู่องค์ดำนาคราชนะคะ
จะบะเชงแล้วเนาะ
เก้าห้าสอง
สอนต่อไปงวดที่สามเนาะ
ในงวดที่สามนะคะ
นะนี่งวดที่สามนะครับกับแม่ทิพย์องค์ดำสวัสดีครับผม
นี่นะคะ แนวทางป้าทิพย์นะคะ แม่ทิพย์นะคะอ่าโค้งสุดท้ายที่ศาลปู่องค์ดำนาคราชนะคะอ่าที่ขอต่องวดนะคะเจ็ดห้าสองนะคะอ่าขอโค้งสุดท้ายก็เก้าห้าสองแล้วก็ห้าหนึ่งนะคะอ่าที่ศาลปู่องค์ดำนาคราชนะคะ เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมขอเจ็ดห้าสองให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางนะคะอาขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะ สาธุค่ะ